นะของตัวผมเนี่ยก็คือสอนในส่วนของระบบเสียง แล้วก็ส่วนในส่วนของระบบ เสียงนี้เนี่ยก็ได้สอน basic ด้วย เพราะฉะนั้นวงจรไฟฟ้าของผมเนี่ยจะไม่ธรรมดาเดี๋ยวเชิญท่านโชว์ให้ดูนะครับ เป็นวงจรเปิดปิดไฟโดยอัตโนมัติยกขึ้นก่อนครับ โชว์ดูก่อน มีปลั๊กไหมปลั๊กเสียบ ขออนุญาตดูปลั๊กหน่อยนะครับ มีไหม ดูวงจรก่อนนะครับ วงจรนี้สามารถเปิดปิดไฟด้วยคำสั่งหนึ่งก็คือรีโมทนะ นี่เป็นวงจร โดยคร่าวๆนะ อ่าดูดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้า
มาดูทางวงจรแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอเวลาสักห้านาทีนะ มีปลั๊กหรือเปล่าครับ ขอปลั๊ก เดี๋ยวจะต้องเสียบปลั๊กเพราะว่าอาศัยวงจรไฟฟ้า มามาอีกท่านหนึ่งได้ไหมอีกท่านหนึ่งจับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้ก็ชัดเจนแล้ว ยกสูงๆก็เห็นได้ทุกท่านนะ มีไหมมีปลั๊กไหม อ่าวงจรเปิดปิดไฟโดยอัตโนมัติของเราเนี่ยประกอบด้วยหนึ่งก็คือสวิตช์เปิดปิดไฟเมื่อดูข้างในได้เลยครับ มีรีเลย์แล้วก็มีภาครับ ข้างในวงจรนะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปบ้านหม้อนะสวิตช์เปิดปิดไฟข้อดีของเขานี่คือใช้คำสั่งจากรีโมทคอนโทรลระยะไกลกว่า สามสิบ เมตรหนึ่งละรีโมทคอนโทรลสองก็คือ magnetic sensor กับวงกบประตูหน้าต่างเพราะฉะนั้นสำหรับกรณีที่ไปติดกับวงกบประตูหน้าต่างแบบไร้สายครับไม่ต้องใช้สายเดินระยะกว่า สามสิบ เมตรเหมือนกันก็ส่งสัญญาณมาหาตัว ตัวสวิตช์อีกทีหนึ่ง ตัวที่สามก็คืออินฟราเรดเป็นแบบ passive อินฟราเรดจับอุณหภูมิของร่างกายของมนุษย์และสัตว์นะถ้าเดินผ่านเมื่อไหร่เกิด alarm ขึ้นมาส่งสัญญาณไปบอกตัวแม่ให้เปิดไฟหรือร้องเตือนได้โดยการร้องเตือนนั้นจะผ่านอุปกรณ์ไซเรน ไซเรนก็จะเป็น ตัวทำหน้าที่บอกนะว่ามีการ alarm เกิดขึ้นดังเกิดขึ้นสองก็คือหลอดไฟ หลอดไฟก็จะเป็นไฟ เอ ซี นี่แหละครับทั่วไปเป็นหลอดตะเกียบนะสามก็คือเราสามารถที่จะมาเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านได้หลาย ๆ อย่างนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ผมเชื่อเลยว่าถ้าได้ดูวงจรนี้แล้วจะเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาเอาไปทำเป็นโครงงานไปต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดพัดลมปกติพัดลมนี่เราจะเปิดกันยังไงครับ ฮะ หาน้อยมากครับที่ท่านใดจะใช้มือเปิดใช่ไหมส่วนใหญ่จะใช้ตีนเปิด เหยียบเอาเพราะฉะนั้นขี้เกียจลุกไปปิดไฟแล้วก็เดินมานอนเสี่ยงอันตรายเวลาเดินกลับมาเหยียบขาภรรยาเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหโดนบ่าคนนี้อดเลยครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีการนี้ไหมเอาไปต่อกับวงจรหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์โดยการใช้รีโมทกดเปิดปิดมีปลั๊กไหมหามาเชิญดูหน่อยครับ เสียบปลั๊กหน่อยครับ อันดับแรกเดี๋ยวมาเปิดปิดไฟกันดูก่อน ระวังไฟด้วยนะครับฟืนไฟแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดช็อตมีอะไรขึ้นมา อ่ะยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาโชว์เลยครับไม่ต้องกลัว สั่งด้วยรีโมทดูสิครับสั่งเปิดไฟนะ อ่าสั่งเปิดไฟไฟมาหรือยังครับไฟนะไฟยังไม่มา
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับ ดับอีกแล้วครับดับอีกแล้วอยากเสียบพัดลมดูง่ายๆเลยครับ อ่า มาไหม ไม่มาเอามาแล้วอ่าโอเคเย็นได้ใจนะครับ สั่งรีโมทครับเปิดไฟนะครับ อ่าไม่ไม่มาครับปลั๊กนี้ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนปลั๊กใหม่ อ่าไม่ติดอีก เสียบไซเรนดีครับเสียบไซเรน อ่าอันนี้คือการ alarm ไซเรนนะครับกรณีที่ว่าเราอยากจะกดคำสั่งเปิด ไซเรนนะถ้าเกิดเราเอาไปกดเปิดหลอดไฟล่ะครับเป็นยังไง อ่าหยุดหยุดครับหยุดหยุดเปิดหลอดไฟครับหลอดไฟไม่ติดตอนนี้หลอดไฟไม่ติดแต่ติดลีลีเห็นไหม ติดอยู่แต่ติดลีลี ไม่เป็นไรถือว่าหลอดไฟติดแล้วกันนะแต่ติดน้อยนิดนึงนะ อ่าแล้วมาเปิดพัดลมดูอ่ามาเปิดพัดลมดูเสียบปลั๊กพัดลม อ่ากดเปิดพัดลมครับ กดเปิดเลยครับ หมุนไหมอันบนอันบนอ่านั่นแหละครับสั่งด้วยรีโมทระยะไกลกว่าสามสิบเมตรขี้เกียจไปลุกเปิดพัดลมเลยครับก็สั่งด้วยรีโมทสั่งด้วยเสียงได้ไหม ปิด ปิดอ่าปิดแล้วครับ เปิด อ่าเปิดแล้วครับสั่งด้วยเสียงใครอยากรู้ท่านใดอยากรู้ก็สามารถที่จะไปเรียนหลักสูตรระบบเสียงได้
ไหนไหนไหนผมจะ
นะ
สั่งด้วยเสียง
ปิด
ปิด
ปิดแล้วปิดแล้วครับรอสักครู่ครับจะสั่งบ่อยครับจะสั่งบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องรวนครับ
ไหนปิดยังปิดยัง นี่เลยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ปิด
ปิด
อ่าปิดแล้วครับปิดแล้วปิดแล้วครับปิดแล้ว
ปิดแล้วยัง ไม่ปิดโดนแน่
ปิดหรือยังครับปิดหรือยัง
สรุปมันปิดหรือยัง
ไม่ปิดเนี่ย
อ่าปิดแล้วครับ
อ้าวปิด
เปิดเปิด อ่าเปิดครับเปิด
โอ้โห
ดีไหมครับอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ใช้รีโมทเราจะทำยังไงมีคนเดินผ่านประตูปุ๊บมีเกิดมีขโมยขึ้นมานะเอาเสียบปลั๊กเลยครับเสียบปลั๊กเลย magnetic ตัวนี้จะเป็น magnetic ไร้สายติดกับวงกบประตูนะแล้วปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อน ปิดแล้วปิดไปแล้วนะลองแยก magnetic ดูสิครับแยก magnetic ไม่หลุดไม่หลุด นั่นนะครับติดแล้วครับ เอาใกล้ๆอ่า แล้วลองเปิดอินฟราเรดดูอันนี้ลองเปิดอินฟราเรดดูอินฟราเรดนะถ้ามีใครเดินผ่านอินฟราเรดจับอุณหภูมิได้เกิด alarm ขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ อินฟราเรดเนี่ยควรจะตั้งในอุณหภูมิที่ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์เดินบ่อยๆถ้าเดินบ่อยเนี่ยจะเกิด alarm บ่อยๆก็ไม่ได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางในจุดที่ไม่ค่อยมีใครเดินหรือว่าคาดว่าจะมีขโมยเดินผ่านนะอินฟราเรดนี่จะจับอุณหภูมิได้ สนใจหลักสูตรนี้ให้ไปเรียนระบบเสียงครับเกี่ยวกันไหมแต่ว่าผมจะสอนให้ลึกกว่านี้นะครับสั่งด้วยเสียงต่อไป ภายภาคหน้าเนี่ยผมจะให้สั่งผ่านโทรศัพท์มือถือได้ผ่าน iPhone ได้ผ่านสมาร์ทโฟนได้ครับโอเคครับมีท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ สนใจไหม วงจรนี้สามารถที่จะเอาไปยกต่อยอดเอาไปทำปิดเปิดมอเตอร์ปิดเปิดอะไรหลายๆอย่างได้ทั่วไปได้นะครับโอเคครับขอจบเป็นเพียงแค่นี้นะ ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลก็เป็นไงครับของอำนวยออำนวยประถมของเรานะครับนะฮะเป็นอาจารย์ที่สุดยอด
ทำทำสนานทำสนานเลยแต่ว่า
เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นะ
เล่นซะเมื่อยเลย
ก็
ข้างหลังหน่อยได้ไหมฮะ
นะฮะขอเชิญรับประทานอาหารนะครับตามอัธยาศัย
แล้วยังไงเนี่ย save ยังไงอ่ะ
นะครับ